ล่าสุดนะคะ สื่อดังของเขมรได้ออกมาเปิดเผยค่ะ ว่ามีการสร้างพิพิธภัณฑ์ใหม่ในจังหวัดเสียมเรียบ ซึ่งทางด้านสำนักงาน Apsara National Authority หรือ ANA ได้เปิดเผยความร่วมมือกับ Immersive Angkor ในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ Immersive Angkor เพื่อมีเป้าหมายในการยกระดับประสบการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดเสียมเรียบนั่นเองค่ะ โดยกัมพูชานะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าหน่วยงานระดับชาติอัปสรา ซึ่งมีตัวแทนคือผู้อำนวยการใหญ่ และ CEO ของบริษัทดังแห่งหนึ่ง ได้เป็นตัวแทนในการลงนามบันทึกความเข้าใจในความร่วมมือในจังหวัดเสียมเรียบ โดยในงานนี้ค่ะ ได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือและความสอดคล้องของภารกิจของ ANA หรือ Apsara National Authority ในการอนุรักษ์และส่งเสริมอุทยานโบราณคดีนครวัด โดยได้มีการกล่าวแสดงความร่วมมือกับ Immersive Angkor ที่จะยกระดับประสบการณ์ในการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม รวมถึงเป็นการสนับสนุนความพยายามในการอนุรักษ์เชิงดิจิทัล เสริมสร้างสถานะของนครวัด ในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมระดับโลก โดยในงานนี้ค่ะ หน่วยงาน Apsara Nationality Authority ก็ได้มีการให้คำแนะนำทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นการรับรองความถูกต้องตามประวัติศาสตร์ รวมถึงความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรม ในขณะที่ Immersive Angkor จะออกมาแสดงความรับผิดชอบในการพัฒนา รวมถึงการจัดการพิพิธภัณฑ์ นอกจากนี้ค่ะ ยังได้ระบุว่าความร่วมมือในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแบ่งปันประวัติศาสตร์อันยาวนานของนครวัด ผ่านเทคโนโลยีทางด้านนวัตกรรม โดยพิพิธภัณฑ์ที่จะสร้างขึ้นนี้ มุ่งหวังที่จะมอบเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนการเดินทางข้ามกาลเวลาให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม และเปิดเผยความเข้าใจเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมของกัมพูชา พร้อมๆกับการรักษามรดกทางวัฒนธรรมของประเทศกัมพูชาเอาไว้ นอกจากนี้นะคะ ทางด้านสำนักงาน Apsara National Authority ก็ได้บอกว่าโปรเจกต์นี้ค่ะ เป็นการรวมถึงการสแกนและรายละเอียดอย่างถี่ถ้วน นอกเหนือจากประสบการณ์ในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการที่จะสร้างห้องสมุดดิจิทัล โดยเป็นการรวบรวมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของนครวัด โดยเป็นโครงการอนุรักษ์แบบดิจิทัล เพิ่มให้ความมั่นใจ และมรดกของนครวัด จะส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้นะก็ได้มีสื่อในโซเชียลเนี่ยกำลังพูดถึงภาพจากกำแพงอังกอร์วัด หรือว่านครวัดที่อยู่ในประเทศกัมพูชานะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ย เหมือนกับสีเนี่ยเพิ่งจะทาแล้วก็ใหม่มากๆเลย และรูปที่วาดขึ้นมาเนี่ยลักษณะดูเหมือนกับสิงโต แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากไหนกันแน่ โดยทางด้านสื่อดังหน้าเพจ Backpacking Southeast Asia ก็ได้เปิดเผยว่านี่คือภาพที่กำแพงนครวัดบอกว่าเป็นราชาแห่งจักรวรรดิเขมรที่กำลังขี่พระสังขะ โดยนี่มาจากกำแพงอังกอร์วัดในปัจจุบัน โดยผู้โพสต์นะคะเขียนชื่อโปรไฟล์ระบุเป็นภาษากัมพูชาค่ะ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากมายเลยทีเดียวนะคะ มาดูคอมเมนต์แรกค่ะจากชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าแจมโช เขาบอกว่าการแกะสลักนั้นเป็นเรื่องของการถกเถียงกันอย่างมาก ตัวละครนี้มาจากไหนและมีชื่อว่าอะไร เป็นใครกันแน่ ตั้งอยู่ในศาลาทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของอังกอร์วัด มี 8 ตัวต่อแถว พระอาทิตย์และพระจันทร์ใหญ่กว่าทางซ้ายมาก พวกเขาอยู่ใต้พระวิษณุที่เอนเอียงโดยตรง ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่อย่างที่คิดเลย และถัดมานะเดวิดมัสกรูฟเขาบอกว่านี่เหมือนกับไม่ใช่ภาพจริง น่าอายเหลือเกินที่มีคนมาดัดแปลงให้เป็นแบบนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเจสรูนี่บอกว่ากรุณาศึกษาก่อนที่จะนำภาพต่างๆมาแชร์บนสื่อโซเชียล เพราะว่าเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้กัมพูชาจะมีข้อมูลขยะมากจนเกินไป เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าโมนัฟบอกว่ากัมพูชาเนี่ยทำไมถึงพูดทุกอย่างว่าเป็นโบราณ แต่ทุกๆอย่างที่เปิดเผยออกมาเหมือนกับเพิ่งทำขึ้นมา อยากจะให้มีประวัติศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้ อาณาจักรขแมร์เหมือนกับว่าไม่มีอยู่จริง หรือว่าเป็นเพียงแค่อาณาจักรเล็กๆ หรือว่าอาจจะเป็นอาณาจักรปลอม ที่อยากจะให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องมากกว่านี้ โดยเฉพาะบนสื่อโซเชียล อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าเวลูเขาบอกว่ายิ่งทุกวันนี้ชาวกัมพูชามาโพสต์ข้อมูล ก็ทำให้โลกได้รู้ว่ากัมพูชาเหมือนกับว่าพยายามจะสร้างข้อมูลขึ้นใหม่อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเวลาดุค่าเขาบอกว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ สิงโตจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ ซาอุดีอาระเบีย และอินเดียใต้เท่านั้น ไม่ได้มีเปิดเผยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าฮัฟมาเดโบรเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหมือนกับว่าพวกเขาอาจจะไม่ทราบอะไรเลย ข้อมูลต่างๆ ทั่วโลกได้มีการเปิดเผย และทุกๆคนก็เหมือนจะทราบข้อมูลที่ถูกต้อง แต่เหมือนกับชาวกัมพูชาเองกลับไม่ทราบข้อมูลที่ถูกต้องเลย และมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขียนเป็นภาษาจีน บอกว่าฉันเห็นแล้วก็เข้าใจว่าทำไมกัมพูชาเนี่ยถึงดูอ่อนน้อม แล้วก็ดูต้อยต่ำมากกว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ บนกำแพงที่มีการสลักเอาไว้ เหมือนกับว่ามีดีทุกๆอย่าง แต่ความเป็นจริงทำไมถึงตรงข้ามกันซะเหลือเกิน อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเจสัน บอกว่าเท่าที่ฉันศึกษามา เหมือนกับว่ากัมพูชาพยายามจะทำให้ตัวเองเป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ แต่ว่าแท้จริงแล้วเหมือนกับเขาเป็นชนชั้นสอง ตั้งแต่เมื่อครั้งในอดีตที่พยายามจะเรียกร้องและมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ทั้งที่วัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของเจ้านายของพวกเขา อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเจนนิเฟอร์โลปาเขาบอกว่าศิลปะทั้งหมดบนกำแพงเนี่ยเหมือนกับเป็นของชาวอินเดียนะ น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาเลย เพราะว่าจริงๆแล้วชาวเขมรเป็นเพียงแค่ชนชั้นแรงงานเท่านั้น อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าลีโอนาร์โด เวเธอร์ฮิลเขาบอกว่าทำไมทุกฟอรัมเนี่ยถึงมีความขัดแย้งขึ้นทั้งหมด และเมื่อสืบค้นข้อมูลที่มาก็เหมือนจะไม่มีข้อมูลอะไรบันทึกเอาไว้เลย ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าข้อมูลที่ชาวกัมพูชานำมาเปิดเผยบนสื่อนำมาจากที่ไหนกันแน่ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าดูเหมือนกับรูปนี้ยังไม่ค่อยเรียบเนียนสักเท่าไหร่ทำไมเขาถึงกล้านำมาเปิดเผย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าแฮมตันค่ะ บอกว่าดูแล้วเหมือนเรื่องราวที่พวกเขาพยายามจะจินตนาการขึ้นมา ไร้สาระ โลกแห่งความเป็นจริง นี่ไม่ใช่นาเนีย ไม่มีใครขี่สิงโตเข้าไปทำอะไรอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เคยมีประวัติการเป็นต้นกำเนิดของสิงโต นี่คือข้อมูลเท็จที่ไม่ได้มีการศึกษาเลย แต่กลับนำมาเผยแพร่ ฉันคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะนำข้อมูลที่ถูกต้องมาเปิดเผยนะ บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าสิ่งที่ทำควรจะมีความเป็นจริง แต่ว่าเหมือนกับว่าชาวกัมพูชายังยึดติดอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความถูกต้อง และอีกคอมเมนต์นึงค่ะ ใช้ชื่อว่าวาลาดิโตเขาบอกว่าแปลกเหลือเกิน ตอนที่ไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูป ไม่ให้ทำอะไรเลย ห้ามถ่ายวิดีโอ ฉันไม่เคยไปเที่ยวประเทศไหน ที่เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ แล้วเขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเลย เหมือนกับว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆ ถ้าหากมีหลักฐานว่านี่คือแหล่งประวัติศาสตร์ที่เป็นต้นกำเนิดแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็น่าจะมีหลักฐานและประกาศให้ทั่วโลกได้รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่คือสิงโตหรือสิงห์ที่ปรากฏอยู่ในตำราเล่มไหนที่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชากันแน่ ส่วนคอมเมนต์ของคนไทยนะคะหลายๆ คนก็บอกว่าดูเหมือนกับว่าพ่นสียังไม่เสร็จเลย ทุกอย่างล้วนเกิดจากจินตนาการจริงๆ อยากจะให้มีการพัฒนาความรู้นิดนึง จะได้สามารถไปโชว์กับทั่วโลกได้ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เมื่อล่าสุดกัมพูชาจะสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีรูปที่กำลังพูดถึงในสื่อโซเชียลตอนนี้ เขาบอกว่าเป็นนาเนียแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ